มาพบกับสาวน้อยคนนี้ที่เสียงร้องของเธอเปรียบเสมือนพลังที่คอยช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระให้กับคนในครอบครัว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวีสุดาสุนทรบัวทอง ชื่อเล่นชื่อน้องไอเดีย มาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
น้องไอเดียเรียนอยู่ชั้นไหนลูก
ชั้นป.6 ค่ะ
โรงเรียนอะไรเอ่ย
วัดตำรุมิตรภาพที่ 65 ค่ะ
อ๋อวัดตำรุนะตอนนี้หนูอยู่กับใครบ้างลูก
หนูอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็น้องอีก3คนค่ะ
ฮะมีน้องอีก3 คนเหรอลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วหนูช่วยคุณแม่ร้อง เลี้ยงน้องไหมลูก
ช่วยค่ะ
แล้วนอกจากช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องแล้วหนูทำอะไรอีกคะ
หนูร้องเพลงเปิดหมวกค่ะ
เปิดที่ไหนลูก
เปิดที่ตลาดแถวบ้านค่ะ ตลาดนิคม ตลาดเพชรอารี ตลาดเรือบินเป็นต้นค่ะ
โอ้
ปัจจุบันพ่อหนูทำอาชีพรับจ้างส่งของให้กับบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ ส่วนแม่ก็เป็นแม่บ้านไม่ได้ทำงานค่ะ เพราะว่าต้องดูแลน้องค่ะ ฐานะทางบ้านของหนูก็พอมีพอกินค่ะ แต่ในอดีตอะค่ะก็เคยจนเคยกินข้าวกับไข่ดาวหรือน้ำปลาอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นคือน้องเพิ่งเกิดอะค่ะ แล้วก็ น้องเกิดมาก็แม่ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องใช้เงินเพื่อซื้อนมให้น้อง
สมัยก่อนพอคลอดน้องคนเล็กออกมา แม่ก็ต้องออกงานค่ะ ซึ่งรายได้ที่ได้มาก็เป็นของพ่อ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจ่ายค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่านม ค่าแพมเพิร์สน้อง เงินมาจุนเจือครอบครัวก็จะไม่ค่อยมีค่ะ พอเกิดปัญหา น้องไอเดียก็เกิดคำถามถามพ่อว่าถ้าเราจะไปร้องเพลงเปิดหมวก ซึ่งเราไม่มีความพิการทางด้านใดเลย เราสามารถเปิดหมวกได้ไหม ซึ่งพ่อเขาก็ให้คำแนะนำว่าได้ถ้าเรามีความสามารถ ซึ่งตอนนั้นลำโพงช่วงนั้นก็ ราคาสูงพอสมควร แต่ก็จะมีร้านที่เขาเปิดผ่อนค่ะ
พอไปผ่อนมาแล้วหนูก็มาเริ่มร้องที่ตลาด ก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะคนยังไม่ค่อยเห็น ก็ช่วงนั้นก็เลยได้แค่ค่าผ่อนลำโพงอะค่ะ หนูเริ่มเปิดหมวกมาประมาณ 3 เดือนแล้วค่ะ 3 เดือนที่หนูไปเปิดหมวก หนูก็ได้ทั้งประสบการณ์ค่ะ แล้วก็ได้เงินมาจุนเจือครอบครัวด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ เขาเขินจัง
การร้องเพลงเปิดหมวกของหนูไม่ทำให้เสียการเรียนค่ะ เพราะว่า คือกลับมาจากโรงเรียนก็มาทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ออกไปร้องเพลงเปิดหมวกค่ะ พอกลับจากการร้องเพลงเปิดหมวก หนูก็กลับมาทำการบ้านค่ะ บางครั้งก็สอนการบ้านน้องด้วยค่ะ
ผลการเรียนของน้องทำให้แม่พึงพอใจมากค่ะ สอบได้เกรดเฉลี่ย 4.00 ตั้งแต่ป.1 ถึงป.5 ภูมิใจมากค่ะ
หนูรู้สึกภูมิใจที่ได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่ค่ะ คือเห็นหนูไม่อยากให้ท่านเหนื่อยค่ะ หนูอยากให้ท่านได้พักผ่อนบ้างเลยค่ะ ก็เลยช่วยหาเงินมาค่ะ ที่หนูมารายการไมค์ทองคำเด็กวันนี้ก็คือหนูอยากให้คนเห็นว่าหนูมีความสามารถ จะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่แค่อยากให้เขารู้ว่าหนูเคยไปออกไมค์ทองคำอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะได้มาช่วยเหลือหนูให้มากขึ้นค่ะ
หลายตลาดเลย ไปร้องไปเปิดหมวกศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเปล่าลูก
เปิดทุกวันค่ะ
เอาทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเวลาหนูไปเรียนหลังจากเรียนก็ไปเปิดหมวกอย่างนี้เหรอลูก
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วไม่เหนื่อยเหรอลูกแบ่งเวลายังไงอ่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ ก็คือจันทร์ถึงศุกร์หนูไปเรียนกลับมาหนูก็จะไปร้องเพลงเปิดหมวกตลาดใกล้ๆบ้านก่อนค่ะ ก็กลับประมาณทุ่มครึ่งแต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์หนูไปร้องตลาดไกลบ้านค่ะ
อืม
ก็เลยกลับประมาณสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มค่ะ
แล้วใครเลี้ยงน้องอ่ะ
แล้วน้องอะลูก
ก็น้องก็ไปกันนะคะไปด้วยค่ะ
ไปกับหนูเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อไปทำงานค่ะ
แล้วคุณแม่
คุณแม่ก็ไม่ได้ทำงานค่ะ
คุณแม่ก็ไปกับหนูเนี่ยเหรอเวลาไปเปิดหมวกแล้วลูกแล้วน้องๆสามคนไปช่วยอะไรลูก
ใช่ค่ะ ก็ไปช่วยเต้นค่ะ
อุ้ยตายน่ารัก
โอ้ โอ
<laughs> แล้วมีชุด้ไหม มีชุดไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่มีก็เต้นแบบเสื้อผ้าที่เราเอาไปนั่นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วรายได้เป็นยังไงลูก
ก็รายได้ที่เคยได้เยอะสุดก็คือพันกว่าๆค่ะ แต่ถ้ารายได้ที่ได้น้อยสุดก็142บาทค่ะ
โอ้โหถึงมี 42ด้วย
อืม ส่วนมากจะได้ประมาณไหนลูก
เก็บละเอียด
ส่วนมากจะได้ประมาณ500-600ค่ะ
อืมแล้วหนู happy กับรายได้ตรงนั้นไหมลูก
ค่ะ แค่พอให้ได้ มีเงินใช้ซื้อค่ากับข้าวแล้วก็ค่าไปโรงเรียนน้องก็พอแล้วค่ะ
เก่งมากเลยอะ อ่ะแล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไรลูก
ดาวเรืองดาวโรยค่ะ
ดาวเรืองดาวโรยนะอ่ะเชิญค่ะ
น่ารักนะไปครอบครัวเลย
ช่วยกันทำมาหากิน
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือเป็นดาราหน้าปกหนังสือ เอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดา
คนโตผู้ใหญ่อ่ะผ่านไปผ่านมาก็เห็นเด็กร้องขนาด
ว แวว
ครับ
นี้เ
ดาวเรือง
ก็ให้แล้ว
ขาชื่นใจแล้วนะ
ชักเลืองเลืองรอง แมวจ้องแมวมองความผุดพองแพลวพลาว คำย้อนย่อเอออกันเกลียวกลาวเออเงย
เป็นคุณครูจะเหมาะน้องคนนี้
ด้วยท่าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ข้าเขินจังแต่ข้านางภูมิใจ
โอ้โอ้
อนิจจาข้าไม่ทัน
ไอ้โลกแบบนี้เขาไม่มี
ภูมิใจ
ดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรืองและน้ำแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออเงยเรียกอีมาดาวโร
เออน่าเอ็นดู <laughs> เออระหว่างไอเดียกับน้องชาย ใครร้องเก่งกว่ากันแล้ว
ต้องเป็นหนูอยู่แล้วค่ะ
อันน่ะน้องก็ฝึกจากไอเดียอีกทีใช่ไหมลูก
เออ
ใช่ค่ะ
เก่งจังเลยเดี๋ยวต้องฝึกอีกสองคนนะ
ค่ะ
เวลานั้นจะได้ช่วยกันลูกทำมาหากิน
ค่ะ
เห็นไหมบางทีคนเราต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันนะลูกนะ
ค่ะ
แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ต้นทุนและพัฒนาต้นทุนของเราไปในทิศทางไหนให้มันเกิดประโยชน์กับครอบครัวของเราอย่างไอเดียนี่น่าชื่นชมนะลูกเป็นเด็กที่เขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่อายทำกินจริงๆเลยลูก
ค่ะ
เก่งมากร้องเพลงก็ร้องดีนะกับเด็กอายุ ประมาณนี้แล้วร้องได้ขนาดนี้ป้าสุถือว่าผ่านแล้ว
ค่ะ
ก็ฝึกฝนต่อไปนะลูกนะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ
ค่ะ
โชคดีลูก
ขอบคุณค่ะ
ชื่อน้องไอเดีย
ค่ะ
แล้วก็มีไอเดียจริงๆด้วย ไม่ดูได้นะลูก วันนี้สิ่งที่ครูชอบที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของจิตใจของหนู ฟังหนูไอเดียพูดเนี่ยเหมือนว่าครูฝันเห็นภาพคุณครู ที่ดีคนหนึ่ง เหมือนหนูเป็นอาชีพครูน่าจะลงตัวมาก เป็นคนมีไอเดียมีความคิดดีๆแล้วก็ทำดีเป็นตัวอย่างคนอื่นอย่างนี้ลูก ส่วนการร้องเพลงนี่เด่นเรื่องของความสามารถ หมายความว่าด้านเทคนิคของเพลงดาวเรืองดาวโรยนี่ไอเดียเข้าถึงนะหรือว่าตรงนี้ต้องเล่นจังหวะยังไงหยอดยังไงขยักลูกไหนทำได้หมด
ค่ะ
แต่มันมีข้อจำกัดหนึ่งที่ต้องยอมรับมันก็คือโดยต้นทุนเสียงลูก เสียงเราอาจจะเป็นเสียงแหลมๆบางๆเบาๆซึ่งถ้าไอเดียยอมรับมันไอเดียก็จะสามารถหาวิธีสู้กับมัน
ค่ะ
ทำยังไงมันจะดังขึ้น ทำยังไงเสียงแหลมๆมันจะมีลูกแหบเข้ามาเจือปนให้มันดูน่าฟังมากขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็ลองไปซ่อมแซมดูนะลูกแต่หนูมีต้นทุนความเก่ง
ค่ะ
และมีต้นทุนความคิดที่ดี
ค่ะ
ซึ่งมันจะนำพาหนูไปสู่เรื่องดีๆครูให้กำลังใจครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความคิดหนูเก่งอย่างไรลูก รู้จักแบ่งเบาภาระของครอบครัว ชื่นใจจังเลยลูก เรื่องการร้องเพลงกันอย่างที่สองท่านบอกลองปฏิบัติดูนะลูกนะ
ค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวมาเลยครับคุณแม่แล้วก็น้องๆปรบมือต้อนรับหน่อยครับ มาเลยลูกมาเลยนี่แหละ ทีมงานของน้องไอเดียนะ
ไอเดียเอนเตอร์เทนเมนต์
มาตรงนี้เลยครับ
ตัวเล็กๆเอง
ทั้งหมดแถวตรงยืนใกล้ๆพี่สาวเลยลูกสวัสดีครับ
มาไม่ครบใช่ไหมลูก
อีกคนนึงอ่ะ
ตัวเล็กสุด
นะฮะ อยู่ข้างล่าง
อีกคนนึงเขากลัวเวทีค่ะ
อ๋อกลัวเวท
อ๋อี
โอ้มีทั้งกลัวกล้องกลัวเวทีนะเวทีเราเนาะ
<laughs> สารพัดนะฮะ
คุณแม่สวัสดีครับ เป็นไงลูกสาววันนี้
ครับสวัสดีครับ
เก่งค่ะ
ครับผมนะฮะ เวลาเปิดหมวกคุณแม่ก็ไปด้วยใช่ไหมครับ
ไปด้วยค่ะ
นะฮะก็คือเนี่ยใช้เครื่องเสียงตัวนี้ฮะลำโพงตัวนี้ซึ่งก็ยังผ่อนอยู่นะฮะใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือเอาเงินจากตรงนี้ไปช่วยผ่อนจะได้ไป มีเครื่องเสียงไปเปิดร้อง ไปเริ่มต้นครั้งแรกเป็นไงบ้างอายไหมเวลาไปร้อง
ตอนเริ่มครั้งแรกหนูก็ยังเขินอายนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ได้ค่ะ
แต่ก็พอได้นะ
แต่หนูก็ใส่พลังเต็มที่ค่ะ
เอาเต็มที่เลยนะคุณแม่ก็ดูอยู่ห่างๆใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นไงแดนเซอร์เป็นไงมั่ง ไปครั้งหนึ่งเต้นเยอะไหมครับ
เยอะครับ
กี่เพลงครับ
หลายเพลงครับ
หลายเพลงแล้วคนนี้แหละฮะเป็นไงเหนื่อยไหมครับลูก
เหนื่อย
เหนื่อยเพลงแรกก็เหนื่อยแล้วนะครับผมโอ
เหนื่อย
<laughs> ไม่โกหกตัวเอง
้ คุณแม่ทุกๆวันเนี่ยเราไปยืนคอยดูลูกๆเขาร้องเพลงเขาเต้นกันในแต่ละวันเนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง
ภูมิใจค่ะ
ได้บอกกับลูกไหมได้คุยกับลูกบ้างไหมว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้
ก็บอกเขาเสมอค่ะ
ครับ
ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าทำได้ให้เต็มที่
ครับผมแล้วหนูแบ่งเวลาไงลูกเรียนด้วยงานบ้านด้วยแล้วก็มาเปิดหมวกด้วยแบ่งเวลาเรียนไงลูกอ่านหนังสือยังไงครับลูก
ก็อ่านหนังสือหลังจากที่กลับมาจากเปิดหมวกค่ะ มันก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้หนูสอบได้ที่
อ๋อ
1 5 ปีซ้อนค่ะ
เรียนเก่งนะครับ 4.00 ตลอด 5 ปีนะตั้งแต่ป.1 ถึงป.5 ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โหปรบมือหน่อยครับไม่ธรรมดานะ
ที่จัดระเบียบให้
โอ้เห็นไหม อยู่ที่เราครับน้องๆหนูๆอยู่ทางบ้านนะอยู่ที่เราเลยแหละ ตั้งใจแบ่งเวลาให้ถูกโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะครับอ้าวเป็นเด็กดีแบบนี้น่ารักกตัญญูแบบนี้ครับผู้ใหญ่ใจดีครับทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่มอบทุนการศึกษาให้ 5,000 บาทโอ้โ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ห ดีใจไหมลูก
ดีใจค่ะ
โอ้โหนี่แหละนะเขาเรียกว่า คนทำดีทำสิ่งดี ยังไงก็มีผู้ใหญ่ใจดีเขาเห็นเขาเมตตานะขอบคุณทิฟฟี่ด้วยนะพร้อมแจกครับพร้อมสนับสนุนเด็กเก่งเด็กดีนะครับผมนะก็ขอให้หนูๆนี่แบบว่า เวลาไปร้องเพลงก็มีคนมาให้ตังค์เยอะๆเลยลูกเนาะเอากอดกันหน่อยกอดกันหน่อยกอดกันหน่อย
นี่คือตัวอย่างของยอดนักสู้ชีวิตตัวน้อยที่ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา หนูจะต้องได้ดีอย่างแน่นอนค่ะ น้องไอเดีย